To ขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ
อะไรวะ เอาใหม่สิเอาใหม่สิเอาใหม่สิ
Happy birthday to you
Happy birthday to you.
เค้กหล่นหมด
Happy birthday
นี่พวกคุณ
Happy birthday to you.
เฮ้ยตอนแรกมาดีไอ้ปาล์มทำอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้เลย
ไอ้ปั๊มเข้ามานี่ก็ไม่ซึ้งละ
เฮ้ย ไม่มีเป่าเปิดอะไรเลยเหรอ
เปิดเพลงให้เหรอ
ทำไมอ่ะ
จุดไม่ได้
มีไฟแช็กป่ะใครมีไฟแช็กป่ะ
เขาห้ามเอาเข้ามา
ใครมีไฟแช็กป่ะ
ไม่มี
เชื่อเดี๋ยวว่ามี
ไม่มี
เฮ้ยเรารู้แค่นี้
ผมไม่ซื้อ
อ๋อ
เมื่อกี้ร้องไปแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่มีแอปพลิเคชันอะไรที่เป็นธง
ร้องไปแล้วจริงปะ
เหรอ
ร้องใหม่ไหม
Happy birthday to you โอเคโอเค
ทำไมอ่ะ มอบอะไรเฮ้ยน้องอ้อ
เอ้ยน้องเอาไว้ว่าง เอาเลยเอาเลยเอาเลย
วอลเปเปอร์มาจาก
มาจากน้องๆทุกคน ใครมอบก็เหมือนกัน
ไปมอบไปมอบไปมอบ
มีอีกอันนึง
อย่างนี้เดี๋ยวจัดให้ใครจะบอกไม่สำคัญแต่ทุกคนไปยืนข้างโน้นเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ ไป เดินเข้ามาเร็วรูปถ่ายมีน้อย แบตเตอรี่จะหมด
ไอ้นี่
Happy birthday
นี่คือไอ้บอล
ไอ้บอล
ไอ้บอลครัวกันนะ
เร็ว เข้ามาเอ้ยไปดู เรื่องนี้ถึงครูอังคณาแน่นอน
เห็นน้องเขาไหมเนี่ย
เร็วเร็วแบบนี้น้อยเร็วเร็วแบบนี้น้อย พร้อมยังอ้าวทุกคน
เอามา
พี่เก่งสุดแค่พี่เก่ง
มาวี
เข้าไปเข้าไป
เข้าไปเลย
ครูปกติแห่งเอ้ย
เห็นไหมเห็น
หนึ่ง
พี่ชลิด
กล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อนหนึ่ง
เดี๋ยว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 
พี่น้อง
น้องไปน้องไป
เคลียร์ที่หน่อยดิ
นี่นะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังจะยืนถ่ายรูปกัน
ครับหนึ่งสองแชะ
ถ่ายรูปกันนะครับ ถ่ายรูปถ่ายรูป
เดี๋ยวผมนับ1ถึง 0.25 นะครับ1 2
ไม่คุณได้ครับเค้ก ไม่ตื่นเต้น
เข้ากันหมดแล้ว
เอาอีกทีได้
โอเค อันนี้เป็นวิดีโอ อันนี้เป็นวิดีโอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นวิดีโอ
เค้กซื้อแล้ว
นี่อะไรวิดีโอ
แต่คนเนี้ยเข้ากล้องไม่ได้เลย ไอบอล เรื่องแค่เนี้ยกะโหลกกะลาแค่นี้เอง กูเข้าไปถ่ายรูปไม่ได้เลยใช่ไหม ใช่ไหมไอบอล เดี๋ยวเรื่องเนี้ยถึงครูอลิสาแน่
นั่นคือบอลใช่ไหม
ไอบอล